เดี๋ยววันนี้เราจะตกปลากันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูหลานๆกับคุณอาตกปลากันค่ะ ใกล้สงกรานต์แล้วนะ จริงๆแล้ว ช่วงสงกรานต์ของทุกปีนะคะ เราก็จะ ทำการสูบน้ำออกจากบ่อนี้นะคะ แล้วก็หาปลากันนะคะ เพื่อเอาไว้ทำอาหารกินช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ปีนี้คงไม่สะดวกที่จะทำนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ หาตกปลากันดูค่ะว่าจะได้ มากน้อยขนาดไหนนะคะ ปลาอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้กินอาหารเท่าไหร่นะทุกคน ก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ให้ข้าวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียว อ่า ข้าวเย็นที่เขาคนเหนือเขาเรียกข้าวเย็นอ่ะเนาะ ที่มันเหลือจากช่วงตอนเย็น ตอนเช้ามาก็จะเอามา ให้ปลากินนะคะ แล้วก็พวกผักบุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ ปลาที่นี่ชอบกินมากๆเลยทุกคน ตอนนี้คุณหลานกับคุณอาเริ่มตกปลากันแล้วค่ะ ต้นสายบัวตรงนี้ก็สวยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างในศาลาดีกว่าทุกคน ตรงนี้มันร้อนนะคะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับก่อนครับ
สวัสดีครับอ้าว เมื่อกี้
วันนี้น้องก้าวมาทำอะไรนะครับ
มาตกปลาครับ
น้องก้าวคิดว่าจะได้ปลากี่ตัวครับวันนี้
น่าจะได้ปลาเยอะอยู่
เยอะเลยเหรอครับ โอ้โห เก่งมากๆ
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเบ็ดมันกระตุกไม่มา
เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เหมือนเบ็ดมันกระตุกด้วย โอ้โห เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
ก็ไม่มานะครับ
ก่อน ได้หนึ่งตัวแล้วทุกคน
ได้มาแล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่เลยเร็วๆน้องก้าวได้หนึ่งตัวแล้วทุกคน
โอ้เป็นได้
เดี๋ยวน้องก้าวถือไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าดึงก่อนลูกถือไว้นะ
โอ้ my god
โอ้ my god
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ด้วย เอาแล้วแล้ว
เร็วก่อนที่มันจะตาย
ได้หนึ่งตัวแล้วทุกคน
โอ้ยหนักจังนะ
ตัวใหญ่ด้วยฝีมือน้องก้าวนะคะ ก้าวเก่งมากเลย
ต้องเดินที่จะขึ้น
นี่มันกระตุกอีกแล้วลูก
จะตอบอีกเหรอ
เหวี่ยงไปไกลหน่อยได้ไหมครับ ระวังนะ ระวังเอามันไปพันกับสายบัวนะ ตอนนี้คุณอาเราได้อีกหนึ่งตัวแล้วทุกคนอ่ะดึงมาดึงมา
มันเป็นใหญ่อย่างเงี้ย แต่ก็นี่มันก็มากิน
โอ้ my god ตัวใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากใหญ่มาก เอามาใส่ถังแล้ว เราต้องใช้ผ้าจับนะทุกคนไม่งั้นมันจะเจ็บมือเราได้นะคะ
โอ้กลุ่มเดียวกันเลยเนี่ย
โอ
ไม่ไม่ทันลูกไม่ทัน
้ เปียกหมดเลย ถ้าจะเล่นไปจริงเนี่ย โอ้เบ็ด ตกไม่ได้ เจ๊ไม่อยากเอาไม่โดน
ได้ไหม
เย้
เอามาอีกหนึ่งคนแล้ว
ระวังอย่าไปใกล้กันนะลูก
มาฉกของ มาฉกไปแล้ว มาฉก
ก้าวเก่งมากๆเลยป้าเจียงสวัสดีค่ะ ค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวาน
ได้ โอ้
ได้อีกแล้วเหรอครับ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็ก
โอ้โอเค ใช้ได้ลูกมา
มันยังพอใช้ได้เหรอ
เอามาเลย เอาเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ พอดีขนาดพอดีแล้วนี่
ขนาดมันอยู่เชียงนะ
น้อง เอาไปเชียงหนีก่อนดิ
ไม่ได้ของ
จ้างเอาออกก่อนกันน่ะ
เอาผ้า เอาผ้า ใช้ผ้าเด้อ
นั่นเบ็ดของฉันนะ
ก่อน
เออ อันนั้นเบ็ดของฉันนะ
น้องต่อน้อยๆเหรอ
เบ็ดของน้องก้าวเบ็ดส่วนตัว
เบ็ดส่วนตัวของน้องก้าวโอเค ไม่มีใครแย่งหรอกลูก
ตัวเล็ก
นี่ตัวไหนตัวเล็กเราก็จะทำการปล่อยลงไปก่อนนะคะ เราจะเลือกแต่ตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน
ตัวใหญ่ๆเนื้อมัน
แล้ว ตัวเดิมหรือเปล่า ตัวเดิมตัวเล็ก น้องก้อยเชียงอยู่เฉยๆค่ะ ทำท่าอะไรคะ ก๋วยแจงระวังล่วงตกน้ำนะ
มาดิ
เออตอนนี้คุณอาได้ตัวเบ้อเริ่มเลยนะทุกคนไหนดูซิ ช่วยกันดึงขึ้นมาแล้ว เราได้ตัวใหญ่นะทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลนะคะ
โอ้ย ตัวนี้อ้วนนี่เนาะ
ไหนเอาวางนี้หน่อยสิ
ไม่ได้อะไร
นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยทุกคน เดี๋ยวตอนมันดึงค่อยกระชากนะลูก เออ
อยู่อยู่โอ้ my god เย้
ยายเยอะเอาเล ย
แม่เล็กนิดเดียวตัวนี้มันสู้แล้วก็ดึงแทบตาย
เหรอครับ
ตัวนี้มันสู้มาก
มันสู้มากเลยเหรอ
สู้มากเลย ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
เอาเราจะมีความสามารถเอาปลาออกจากเบ็ดไหม
ถ้าจะแกะออกแล้วต้องคอนคอนขอเวทอ่ะคอนคอนเนี่ยมันจะรุดอ่ะ
ไว้เจ๋ง
ถ้าดึงตรงๆนี่มันรุดเลย
คลิปนี้เราของดดราม่านะคะเพื่อนๆทุกคน เรามาตกปลาไว้เป็นอาหารค่ะ
ตัวใหญ่ไหมลูก
เย
โอ้ยเย่ได้อีกตัวหนึ่งแล้วน้องก้าว
้ น่าจะเอาล่อเพื่อนปลา
มาเร็ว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 ถือไว้
ที่มันเพื่อนปลาของตัวนั้น
ถือไว้ครับ แล้วลูกปึ๊บปึ๊บ
ตัวนี้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เราค่อย เอาน้องก้าวปึ๊บ
เออได้อยู่ไหม
เอาให้เอาให้แม่เร็ว
เฮ้ยมันอ้วนมันไม่อ้วนหรือปลามันไม่ได้กินอาหาร
ตัวนี้ใหญ่อยู่ ใหญ่
ตอนนี้เราได้ปลาเกือบสิบตัวแล้วนะคะทุกคน ไวมากๆได้เยอะเลยนะคะ
ตอนนี้ได้หลายตัวแล้ว
เอาพูดใหม่
มีแต่คนดูไม่มี ไม่มีคนมากดหัวใจเลย ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
ให้ด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเก่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย